โสดจนเบื่อแล้วจะทำยังไงดี ข้อหนึ่ง ยิ้ม หลายๆคนนะคะเป็นโสดมานาน นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไม่ค่อยยิ้มก็เป็นได้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีความเครียดจากเรื่องงานหรือว่าเรื่องเอ่อผู้คนที่อยู่แวดล้อมตัวคุณทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยยิ้มเลย ทำหน้าบึ้งตึงอยู่เสมอ และนี่แหละทำให้ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเขาไม่อยากเข้ามาทำความรู้จักคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เครียดอยู่เสมอดังนั้น หนุ่มๆสาวๆต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ คุณต้องหัดยิ้มไว้นะคะ ยิ้มไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ยิ้มอยู่เสมอ เจอใครก็ยิ้มนะคะ และนี่แหละคือแรงดึงดูดที่จะทำให้คนเนี่ยเขาอยากมาใกล้ชิดคุณ และก็ทำความรู้จักกับคุณนะคะ ข้อสอง ใส่ใจในตัวเอง การที่เราเนี่ยใส่ใจในตัวเองก็เปรียบเสมือนว่าการที่เราเนี่ยรักในตัวเองเช่นเดียวกัน ให้คุณเนี่ยกลับมาสำรวจตัวคุณเองนะคะ ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีอะไรที่มันบกพร่องหรือเปล่า อาจจะเป็นบุคลิกคุณไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าการแต่งตัว การแต่งกาย หรือว่าอะไรก็ตาม ให้หันกลับมาดูแล้วก็ปรับปรุงบุคลิกของคุณนะคะ ใส่ใจให้ดูดีขึ้น ให้สวยขึ้น ให้หล่อขึ้น ถ้าอ้วนมากไปก็ไปออกกำลังกายนะคะ หรือว่าทรงผมอาจจะยังไม่แมทกับคุณ คุณก็ทำทรงผมให้แมทกับคุณ การแต่งกายก็อาจจะแบบ อาจจะแต่งตัวแบบเดิมๆเฉยๆมาตลอดก็เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยใส่ใจตัวเองเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคุณที่เป็นคุณคนเดิมในเวอร์ชั่นใหม่ที่สวยที่หล่อกว่าเดิมนะคะ ข้อสามนะคะ ร่าเริงแจ่มใส การที่เราเนี่ยร่าเริงแจ่มใสเนี่ยเป็นเหมือนพลังบวกชั้นยอดเลยนะคะ ที่จะดึงดูดคนเนี่ยเข้ามาหาคุณ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรที่อมทุกข์อมโศกไว้ตลอดเวลา มีแต่ความทุกข์ในใจตลอดเวลา ซึ่งการที่เราเนี่ยมีแต่ความทุกข์ก็คือพลังงานลบใช่ไหมคะ แล้วพลังงานลบเนี่ยมันเผยมาง่ายมากๆ มันจะโชว์ในใบหน้าของคุณเลย คือคุณจะเป็นคนที่ดูแล้วไม่ร่าเริงสดใส ดูแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราต้องร่าเริงแจ่มใส จะทำให้เราเนี่ยมีคนเนี่ยอยากเข้ามาพูดคุยกับเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อสี่ ชอบในตัวเอง หลายๆคนเลยนะคะที่ inbox เนี่ยเข้ามาพูดคุยกับคุณนุชนะคะ เขาไม่ชอบตัวเองเลย เขาเกลียดที่ตัวเขาเป็นแบบนี้ เขาไม่ชอบหุ่นเขา เขาไม่ชอบหน้าตาเขา เขาไม่ชอบผิวพรรณเขา ซึ่งการที่เราเนี่ยไม่ชอบในตัวเอง แล้วใครล่ะคะ จะมาชอบมารักเราใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณต้องกลับมารักและชื่นชมตัวเอง ชอบตัวเอง ชอบในแบบที่คุณเป็นนี่แหละ คุณเป็นคนที่ แบบเป็นผิวคล้ำคุณก็ชอบในผิวของคุณ คุณเป็นคนแบบไหนนะคะ คุณก็ชอบตัวเองหลงรักตัวเองในทุกๆวัน แล้วคุณนะคะจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาอยากรู้จักคุณแล้วก็หลงรักคุณนะคะ ข้อห้านะคะ ออกไปทำกิจกรรมที่เจอผู้คนเยอะๆ การที่คุณเนี่ยหมกตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะเจอผู้คนได้ยังไงล่ะคะ ดังนั้นเราปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรายิ้มแล้ว เราร่าเริงแจ่มใสแล้วใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนบุคลิกเราแล้ว หรือว่าเราเป็นคนที่รักตัวเองแล้วเนี่ย ให้คุณออกไปเจอผู้คนมากมาย อาจจะไป ลงคอร์สเรียนโยคะ ลงเรียนคอร์สเต้น หรือว่าคอร์สทำขนม หรือว่าไปลงเรียนคอร์สอะไรก็ได้ที่คุณเนี่ยเจอผู้คนมากมาย หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่คุณก็เป็นได้ แต่หลายๆคนชอบปิดตัวตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ แรงดึงดูดเนี้ยก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะคะ ถ้าคุณเนี่ยหมักตัวแต่อยู่ที่บ้านดังนั้นต้องออกไปเจอผู้คนด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะเจอคู่แท้ในนั้นก็ได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่มีเสน่ห์เลยนะคะ แล้วก็เป็นคนสวยเป็นคนหล่อนั่นแหละ แต่ไม่มีเสน่ห์ดึงดูด ไม่มีแฟนเลย ไม่มีคนมาจีบเลยนะคะ ตอนนี้คุณนุชมีหนังสือเสียงนะคะ เป็น Audio Book นะคะ Audio Book ชุดนี้ Aura in You มี สิบเจ็ด เคล็ดลับนะคะ ที่จะช่วยดึงเสน่ห์ในตัวคุณออกมานะคะ ไปเปล่งประกายเตะตาผู้คนเนี่ย ให้เขาอยากเข้ามารู้จักคุณ ทำความรู้จักคุณ หรือแม้ว่าคุณไปติดต่องานที่ไหนก็ตามนะคะ คุณเนี่ยจะได้รับการต้อนรับอย่างดี ทำให้คุณเนี่ยประสบประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยนะคะ คอร์สนี้คุณนุชยังให้ราคาพิเศษอยู่นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจก็แคป หน้าจอนี้นะคะ แคปหน้าจอนี้แล้วลัดแอดไลน์แอดไปที่ แอทครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ จะมีแอดมินรอตอบอยู่ที่นั่นนะคะ และเจอกันในคอร์สนะคะทุกคน